43 จังหวัดรับฝน อุตุประกาศพื้นที่เสี่ยงภัย 37 จังหวัดรับมือพายุฤดูร้อนวันนี้ 12 พฤษภาคม 2564 แอดมินก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านด้วยนะครับ กลับมาพบกันในช่วงเย็นของวันที่ 12 พฤษภาคม 2564 เป็นยังไงกันบ้างครับในแต่ละพื้นที่มีฝนตกฟ้าคะนองกันไหมบริเวณพื้นที่ไหนที่ยังไม่มีฝน หรือบริเวณพื้นที่ไหนนะครับที่มีแต่ลมมีแต่ฟ้าร้องในช่วงนี้นะครับฝนจะค่อยๆเพิ่มขึ้นนะครับโดยจะเห็นได้ชัดเจนนะครับตั้งแต่วันที่ 16 พฤษภาคม 2564 เป็นต้นไปนะครับฝนจะเพิ่มมากขึ้นในทุกภาคและอาจจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางพื้นที่ด้วยเช่นกันนะครับ ซึ่งบ้านแอดมินตกทุกวันเลยนะครับ ในบางวันตกครั้งเดียวในบางวันตก2รอบเลยนะครับผม ซึ่งในวันนี้นะครับเวลาประมาณ 17 นาฬิกากรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกมาประกาศพยากรณ์อากาศพยากรณ์ฝนใน 24 ชั่วโมงข้างหน้าที่จะถึงนี้นะครับในวันที่ 12 ถึง 13 พฤษภาคม 2564 โดยเตือนฝนนะครับในวันนี้ 43 จังหวัดบริเวณภาคเหนือแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายพะเยาน่านแพร่ลำพูนลำปางตากและเพชรบูรณ์ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือเน้นเลยหนองบัวลำพูอุดรธานีสกลนครนครพนมชัยภูมินครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีส่วนภาคกลางเน้นอุทัยธานีนครสวรรค์กาญจนบุรีและราชบุรีกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนองในบางเขตบางพื้นที่ภาคตะวันออกเน้นนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทราชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดภาคใต้ฝั่งอันดามันอาจจะมีฝนตกหนักในบางพื้นที่ด้วยเช่นกันนะครับเน้นกระบี่ตรังและสตูลส่วนภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยเน้นนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสและในวันนี้เวลาประมาณ 18 นาฬิกากรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกมาประกาศแผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงภัย พายุฤดูร้อนฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงประจำวันพุธที่ 12 พฤษภาคม 2564 ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไป บริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยปานกลางนะครับพื้นที่สีเหลืองเน้นแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางพะเยาแพร่ น่าน ตาก กาญจนบุรี ราชบุรี อุทัยธานี นครสวรรค์ เพชรบูรณ์ กรุงเทพมหานคร นนทบุรี ปทุมธานี สมุทรปราการ นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด เลย หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี จึงขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบน ระวังอันตรายจากฝนตกฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงไว้ด้วยนะครับผมในระยะนี้ และในวันนี้นะครับแอดมินได้นำภาพกราฟิกจากกรมอุตุนิยมวิทยา โดยการพยากรณ์ฝนโดยรวมนะครับในทุกๆ 24 ชั่วโมง 10 วันล่วงหน้านะครับ มาฝากพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับ โดยฝนที่เกิดขึ้นนะครับ เป็นฝนตกฟ้าคะนอง โดยบ้านเรายังคงเกิดขึ้นได้นะครับเกือบทุกภาค แต่การกระจายในเชิงปริมาณและในเชิงพื้นที่ยังไม่ค่อยมากนักนะครับในช่วงนี้เกิดขึ้นได้ในบางจุดบางพื้นที่ในบริเวณภาคอีสานด้านตะวันออกรวมถึงภาคอีสานตอนล่างนะครับ ภาคกลาง ภาคตะวันออก รวมถึงบริเวณภาคใต้ฝั่งอันดามัน อากาศร้อนขึ้นนะครับ คาดว่าในสัปดาห์นี้ ลมมีทิศทางแปรปรวนยังไม่แน่ทิศนะครับ และคาดว่านะครับฝนจะเพิ่มมากขึ้น หลังจากในวันที่ 15 พฤษภาคม 2564 เป็นต้นไปนะครับ และคาดว่าลมจะเปลี่ยนทิศเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้เพิ่มมากขึ้นนะครับ และเริ่มจะมีสัญญาณการเริ่มต้นเข้าสู่ฤดูฝน ซึ่งนะครับเราจะต้องรอประกาศอย่างเป็นทางการจากกรมอุตุนิยมวิทยาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ข้อมูลนี้นะครับอาจมีการเปลี่ยนแปลงตามข้อมูลที่นำเข้ามาใหม่ โดยนะครับแอดมินนำมาเพื่อให้พี่น้องประชาชนทุกท่าน ได้วางแผนนะครับในการทำเกษตรกรรม รวมถึงนะครับวางแผนในการเดินทาง 10 วันที่จะถึงนี้นะครับ โดยในช่วงนี้นะครับพี่น้องประชาชนของเราสามารถนะครับที่จะหว่านไถทำไร่ไถนากันได้เลยนะครับ เพราะนะครับตั้งแต่ในช่วงวันที่ 16 พฤษภาคม 2564 เป็นต้นไป ฝนจะเพิ่มมากขึ้นนะครับ และจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากเกิดขึ้นได้นะครับในบางพื้นที่ โดยนะครับแอดมินได้นำสรุปปริมาณฝนสะสมในรายวันที่ผ่านมาในช่วงวันที่ 9-11 พฤษภาคม 2564 มาฝากพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับโดยในวันที่ 9 พฤษภาคม 2564 มีฝนทุกภาค แต่ปริมาณฝนสูงสุดนะครับ คือฝนตกหนักวัดได้ 49 มิลลิเมตร ที่บริเวณจังหวัดนครราชสีมา ส่วนในวันที่ 10 พฤษภาคม 2564 ปริมาณฝนเพิ่มมากขึ้นบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออก และบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันตก โดยปริมาณฝนสะสมสูงสุดนะครับ เป็นฝนปานกลาง วัดได้ 29 มิลลิเมตร ที่บริเวณจังหวัดพังงา ส่วน 11 พฤษภาคม 2564 ปริมาณฝนเพิ่มมากขึ้นนะครับ บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และบริเวณภาคใต้ โดยปริมาณฝนสูงสุดนะครับ คือฝนตกหนักวัดได้ 87 มิลลิเมตร ที่บริเวณจังหวัดปัตตานี ดังในภาพนะครับที่โชว์อยู่ในขณะนี้ ขอบคุณภาพข่าวจากกรมอุตุนิยมวิทยา และนะครับในวันนี้ล่าสุดกรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกมาประกาศ วันเริ่มต้นฤดูฝนของประเทศไทย ในปีพุทธศักราช 2564 นะครับ โดยนะครับฤดูฝนในปีนี้คาดว่า พายุหมุนเขตร้อนจะเคลื่อนเข้าสู่บริเวณประเทศไทยจำนวน 2-3 ลูกนะครับ และจะมีโอกาสสูงที่จะเคลื่อนผ่านบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคเหนือของประเทศไทย ในช่วงเดือนสิงหาคม หรือกันยายน 2564 โดยเกณฑ์การพิจารณาการเข้าสู่ฤดูฝนของประเทศไทยนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เราจะต้องมาดูว่าประเทศไทยเรามีฝนตกต่อเนื่องเกือบทั่วไปไหมนะครับ อันดับที่2นะครับ ทิศทางลมตั้งแต่ลมผิวพื้น ถึงความสูงที่ 3.5 กิโลเมตรนะครับ เปลี่ยนทิศเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้หรือยังนะครับ ส่วนลมชั้นบนนะครับ ตั้งแต่ความสูงระดับ 5 กิโลเมตรขึ้นไปนะครับ เปลี่ยนทิศเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือหรือลมตะวันออกหรือยังนะครับ ถ้าเข้าเกณฑ์นะครับใน 2 ข้อนี้ กรมอุตุนิยมวิทยาก็จะประกาศเข้าสู่ฤดูฝนอย่างเป็นทางการนะครับ โดยในปีนี้ฤดูฝนของประเทศไทยจะเริ่มต้นขึ้นนะครับ ในวันที่ 15 พฤษภาคม 2564 และเดือนสิงหาคมถึงกันยายน ขอให้นะครับประชาชนระวังฝนที่จะตกชุกหนาแน่น ปริมาณฝนตกสะสม ระวังน้ำท่วมฉับพลัน รวมถึงน้ำป่าไหลหลาก ที่จะเกิดขึ้นไว้ด้วยนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นพยากรณ์อากาศในคืนนี้นะครับ 12 พฤษภาคม 2564 โดยจะพยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้านะครับ โดยไทยตอนบนอากาศจะร้อนในตอนกลางวัน แต่ก็ยังจะมีฝนตกฟ้าคะนองนะครับ รวมถึงลมกระโชกแรงในบางพื้นที่ ทั้งนี้เนื่องจากจะมีลมพัดสอบนะครับของลมตะวันตกเฉียงใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดปกคลุมไทยตอนบนส่วนลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ ยังคงพัดปกคลุมภาคใต้อ่าวไทยและทะเลอันดามันทำให้ภาคใต้มีฝนตกฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้นะครับในระยะนี้ พยากรณ์อากาศภาคเหนือ ในคืนนี้จะมีฝนเกิดขึ้นได้ 30% ของพื้นที่นะครับ ส่วนมากจะเน้นแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา น่าน แพร่ ลำพูน ลำปาง ตาก และเพชรบูรณ์บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองจะมีลมกระโชกแรงในบางแห่งนะครับ อากาศจะร้อนอุณหภูมิสูงสุด 38 องศาเซลเซียส ส่วนฝนนะครับถูกความชื้นพัดนำเข้ามาของลมตะวันตกเฉียงใต้ ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับมีฝน 30% ของพื้นที่ ลมกระโชกแรงเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่นะครับกับจะมีฝนฟ้าคะนอง อากาศจะร้อนในตอนกลางวัน อุณหภูมิสูงสุด 38 องศาเซลเซียส ความชื้นถูกพัดนำเข้ามาของลมตะวันตกเฉียงใต้ ฝน 30% เน้นเลย ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี มุกดาหาร ยโสธร และอำนาจเจริญ ส่วนภาคกลางนะครับในวันนี้มีฝนเล็กน้อยแค่ 10% ของพื้นที่แต่จะเน้นนะครับมีลมกระโชกแรงในบางแห่งกับจะมีฟ้าคะนอง ส่วนมากเน้นอุทัยธานี นครสวรรค์ กาญจนบุรี และราชบุรี อากาศจะร้อนในตอนกลางวัน อุณหภูมิสูงสุดแตะที่ 38 องศาเซลเซียส ความชื้นถูกพัดนำเข้ามาของลมตะวันตกเฉียงใต้ ส่วนภาคตะวันออกนะครับฝนเพิ่มขึ้น 40% ของพื้นที่บริเวณที่มีฝนจะมีฟ้าคะนอง รวมถึงลมกระโชกแรงในบางแห่งนะครับ เน้นนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ความชื้นถูกพัดนำเข้ามาของลมตะวันออกเฉียงใต้ บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นจะสูง 1-2 เมตร บริเวณที่ไม่มีฝนคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับ ฝน 30% ของพื้นที่ เน้นนครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส ความชื้นถูกพัดนำเข้ามาของลมตะวันออกเฉียงใต้ บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นจะสูง 1-2 เมตร บริเวณที่ไม่มีฝนคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตก ฝน 60% ของพื้นที่นะครับ และจะมีฝนตกหนักในบางแห่ง ส่วนมากเน้นกระบี่ ตรัง สตูล โดยในวันนี้นะครับฝนเพิ่มมากขึ้น ส่วนคลื่นลมนะครับก็จะแรงขึ้นนะครับ บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นจะสูงได้มากกว่า 2 เมตร ส่วนบริเวณที่ไม่มีฝนคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร จากการพัดนำของลมตะวันออก ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลฝนเพิ่มขึ้นนะครับ 30% ของพื้นที่ และจะมีลมกระโชกแรงในบางแห่ง จากการพัดนำความชื้นของลมตะวันตกเฉียงใต้ บริเวณที่มีฝนนะครับจะมีฟ้าคะนองรวมถึงลมกระโชกแรง ต่อไปนะครับจะเป็นพยากรณ์อากาศ 7 วันล่วงหน้าจากกรมอุตุนิยมวิทยา 12 พฤษภาคมถึง 18 พฤษภาคมนะครับ โดยคาดหมาย 12 ถึง 14 พฤษภาคม จะเกิดแนวลมพัดสอบนะครับ ระหว่างลมตะวันตกเฉียงใต้ และลมตะวันออกเฉียงใต้นะครับ พัดปกคลุมประเทศไทยตอนบนทำให้ประเทศไทยตอนบนมีฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงในบางแห่งสำหรับลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดปกคลุมภาคใต้อ่าวไทยและทะเลอันดามันทำให้ภาคใต้มีฝนตกฟ้าคะนองในระยะนี้ และจะมีฝนตกหนักในบางแห่งนะครับ ส่วน 15-18 พฤษภาคม 2564 มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยประกอบกับลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมภาคเหนือตอนล่างภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างภาคกลางภาคตะวันออกลักษณะเช่นนี้นะครับจะทำให้ประเทศไทยมีฝนตกฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้นในทุกภาคนะครับรวมถึงจะมีฝนตกหนักในบางแห่ง ขอให้นะครับในช่วง 12-14 พฤษภาคม 2564 ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบนระวังอันตรายจากฝนตกฟ้าคะนองลมกระโชกแรงส่วน 15-18 พฤษภาคมนะครับขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยระวังอันตรายจากฝนที่จะตกหนักไว้ด้วยนะครับ พยากรณ์อากาศภาคเหนือ 12-15 พฤษภาคมฝนจะค่อยๆเพิ่มขึ้นนะครับโดยจะเน้นอากาศร้อนบริเวณที่มีฝนนะครับก็จะมีลมกระโชกแรงตามมานะครับจากอากาศร้อนและอากาศร้อนสะสม โดยนะครับจะมีฝนตกฟ้าคะนองค่อยๆเพิ่มขึ้นนะครับ 10-30% ของพื้นที่ ส่วน 16-18 พฤษภาคมฝนจะเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมนะครับเป็น 40-60% ของพื้นที่นะครับจากการพัดนำความชื้นของลมตะวันตกเฉียงใต้ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ 12-14 พฤษภาคมอากาศจะร้อนอุณหภูมิสูงสุดแตะที่ 38 องศาเซลเซียสฝนจะค่อยๆเพิ่มขึ้นนะครับ 10-30% ของพื้นที่ อากาศร้อนอากาศร้อนสะสมอาจจะเป็นชนวนเหตุให้เกิดลมกระโชกแรงรวมถึงฟ้าคะนองฟ้าร้องฟ้าผ่านะครับ ส่วน 15-18 พฤษภาคมฝนจะเพิ่มขึ้นเป็น 40-70% ของพื้นที่นะครับและจะมีฝนตกหนักในบางแห่งจากการพัดนำความชื้นของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ ส่วนภาคกลางนะครับ 12-15 พฤษภาคมอากาศจะร้อนนะครับอุณหภูมิสูงสุดอาจจะแตะที่ 38 องศาเซลเซียสอากาศร้อนอากาศร้อนจัดจะเป็นชนวนเหตุให้เกิดลมกระโชกแรงรวมถึงฟ้าคะนองได้นะครับ ฝนมีได้เล็กน้อยจะค่อยๆเพิ่มขึ้นนะครับ 10-20% ของพื้นที่ส่วน 16-18 พฤษภาคมฝนจะค่อยๆเพิ่มขึ้นนะครับและจะเพิ่มมากขึ้นนะครับเป็น 40-60% ของพื้นที่และรวมถึงนะครับจะมีฝนตกหนักในบางแห่งจากการพัดนำความชื้นของลมตะวันตกเฉียงใต้ส่วนนะครับภาคตะวันออก 12-14 พฤษภาคมฝนจะค่อยๆเพิ่มขึ้นนะครับเป็น 20-30% ของพื้นที่ ส่วน 15-18 พฤษภาคมฝนจะเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมนะครับเป็น 40-70% ของพื้นที่จากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะครับเริ่มทำงานแล้วและจะมีฝนตกหนักในบางแห่ง ทะเลก็จะมีคลื่นสูงนะครับบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองจะสูงได้มากกว่า 2 เมตร ส่วนบริเวณที่ไม่มีฝนคลื่นจะสูงประมาณ 1 เมตร ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับ 12-14 พฤษภาคมฝนจะค่อยๆเพิ่มขึ้น 20-30% ของพื้นที่ ส่วน 15-18 พฤษภาคมนะครับฝนจะเพิ่มขึ้นเป็น 30-40% ของพื้นที่นะครับบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นจะสูงได้ 1-2 เมตร ส่วนบริเวณที่ไม่มีฝนคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร ส่วนบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะครับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ทำงานได้อย่างต่อเนื่องเลยนะครับโดยฝนจะเพิ่มขึ้นนะครับ 40-70% ของพื้นที่ตลอดช่วงเลยนะครับและจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่งนะครับบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นจะสูงได้มากกว่า 2 เมตร ส่วนบริเวณที่ไม่มีฝนคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑล 12-15 พฤษภาคม จะมีอากาศร้อนนะครับอุณหภูมิสูงสุดจะแตะที่ 37 องศาเซลเซียสอากาศร้อนสะสมจะเป็นชนวนเหตุนะครับให้เกิดลมกระโชกแรงรวมถึงฟ้าคะนองฟ้าร้องฟ้าผ่าได้นะครับฝนมีได้นะครับและจะค่อยๆเพิ่มมากขึ้น 10-20% ของพื้นที่ส่วน 16-18 พฤษภาคมฝนจะเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมนะครับเป็น 40-60% ของพื้นที่นะครับจากการพัดนำของมรสุมตะวันตกเฉียงใต้
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือนข้อมูลข่าวสารได้อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ ได้ที่ช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศ และขอกำลังใจจากพี่น้องประชาชนทุกท่านด้วยนะครับผมขอบคุณครับ